จักรเย็บผ้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาและเหมาะสุดๆในยุคนี้ ด้วย ASWIN เก้าเก้าศูนย์ พี รุ่นนี้มีให้เลือกถึง สอง สีตามไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งาน เช่น สีชมพูและสีฟ้า ที่มาพร้อมลวดลายการตกแต่งทั้งหมด สามสิบเจ็ด ลาย รวมรังกระดุมอัตโนมัติ สี่ สเต็ป แค่กดปุ่มสวิตช์ก็สามารถใช้งานได้เลย เพียงแค่หมุนเลือกลายและปรับความถี่ห่างของฝีเข็ม บอกลากรรไกรได้เลยเนื่องจากมีที่ตัดปลายด้ายด้านข้างตัวเครื่อง มีปุ่มย้ำถอยหลังที่ใหญ่และสามารถสะดวกใช้งานมากๆ สะดวกกับการใช้งานยิ่งขึ้นด้วยที่สนเข็มอัตโนมัติ ช่วยแก้ไขการเป็นถั่วงอกด้วยการปรับปุ่มความตึงหย่อนของเส้นด้ายได้ถึง เก้า ระดับ ASWIN เก้าเก้าศูนย์ พี รุ่นนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ใช้งานเบื้องต้นตามคู่มือ มีแกนตั้งหลักด้ายคู่เหมาะสำหรับการเย็บตกแต่งเข็มคู่ มีฐานลอย free arm เหมาะสำหรับการเย็บชิ้นงานที่เป็นรูปทรงกระบอก เช่น แขนเสื้อ ขากางเกง ถนอมสายตาด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี จักรรุ่นนี้เป็นระบบกระสวยตั้ง หรือระบบกระโหลกนั่นเอง และมีหูหิ้วเหมาะสำหรับการเคลื่อนย้ายได้สะดวกพร้อมใช้งานได้ทุกที่ สนใจสามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ